คุณผู้ชมคะกลับเข้ามาในช่วงนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกันถึงเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีรสเค็มจัดนะคะแล้วมาเกี่ยวข้องกับเรื่องของโรคไตอย่างไรคุณผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับโรคไตหรือมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารเค็มอาจจะ ไม่ทราบก็ได้ว่าเราเนี่ยเป็นคนชอบทานเค็มหรือเปล่าหรืออะไรอย่างนี้เดี๋ยวโทรศัพท์เข้ามานะคะเมมเบอร์จดเบอร์กดเบอร์ของเรารอไว้เลย 024033456 ค่ะ
ครับไอ้เรื่องเค็มนี่พี่ใหม่หรือว่าจะถามอาจารย์อยู่เหมือนกันนะเพราะว่าส่วนตัวเนี่ยเป็นคนชอบกินไอ้ไข่ปลาคาเวียร์ เพื่อนที่อยู่เดนมาร์กเนี่ยส่งมาให้ประจำจริงๆมันจะเป็นหลอดเนี้ยจริงๆมันเป็นของสวีเดนกินมาตั้งแต่เด็กๆเค็มนี่หมายถึงอะไร
หรูมาก ไฮโซเหลือเกินโอเค แต่พี่ว่าหรูเค็มนะ คือพี่ <laughs> ไม่ค่อยได้อ่ะ
คือเวลาขอยืมแล้วไม่เคยให้ใครเลยใช่ไหมฮะ
<laughs> ใช่
มันเป็นเรื่องปกติครับเศรษฐกิจยุคนี้
เนี่ยเดี๋ยวต้องหาอาจารย์นิดนึงว่าแก้ได้ไหมไอ้เนี้ยมีอาหารอะไรบ้าง
โอเคครับผู้ชมครับวันนี้ครับขอเรียนเชิญนะครับอาจารย์สง่าดามาพงศ์นะครับที่ปรึกษากรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขครับกราบเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญอาจารย์ค่ะ
สวัสดีครับคุณใหม่ครับสวัสดีครับหลูหลาครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอาจารย์ครับ
โอ้โห วันนี้ปลองดอง
แน่นอน
เหลืองกระแดงผมน่าจะใส่สีฟ้ามานะเนี่ย
นี่ ไม่ได้ตั้งใจไม่ได้นัดไม่ได้อะไรทั้งสิ้นเห็นไหมคะอาจารย์คนเราเวลาที่มันแบบ
ไม่ได้ตั้งใจเลยเหรอฮะ ดีแล้วครับ สีอะไรก็ได้ที่เราอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขเนาะ
ถูกต้องค่ะ
นะครับ
ครับแต่ก็ต้องขอชมอาจารย์ก่อนคือ
ว่า
ดูดีทุกเทปทุกครั้งเลยพี่ใหม่อาจจะยังไม่ทราบว่าจริงๆแล้ว
ไม่
เพิ่งครั้งแรกเข้ากับคุณใหม่เนาะเมื่อก่อนเข้ากับน้องแพร
ใช่ค่ะ
น้อง
ครับ
ใหม่เพิ่งเจอ
หลู
ครับ
นะครับเพิ่งเจอแต่
อาจารย์วันนี้ค่ะ
เอางี้ก่อน
ก็ติดตามผลงานของคุณใหม่ตลอดเวลา
อาจารย์ ผมให้พี่ใหม่ทายว่าอาจารย์อายุเท่าไหร่
อย่าเพิ่งเอาไว้ตอนสุดท้ายดีกว่า แต่เมื่อกี้บอกว่าเกลือเรียกพี่เนี่ยคือคนนี้
อะไรนะ
นะฮะเดี๋ยวเราจะแก้ให้ว่าเค็มแล้วจะแก้ได้อย่างไร
ว่าจะ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะแต่เดี๋ยวบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าวันนี้จั่วหัวกันมาเรื่องของโรคไตแล้วก็เรื่องของเค็มนะคะแต่จริงๆแล้วถ้าหากว่าคุณผู้ชมมีปัญหาเกี่ยวกับโรคอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเบาหวานหรือโรคอะไรก็แล้วแต่ปรึกษาอาจารย์ได้นะคะเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเรียกว่าเป็นนักโภชนาการสามารถจะให้คำแนะนำคุณผู้ชมเกี่ยวกับเรื่องของการรับประทานอาหารได้ถูกวิธีแล้วก็เหมาะกับโรคภัยไข้เจ็บที่เราเป็นอยู่ด้วย
ครับ ครับ
นะคะหรือปัญหาอะไรก็ได้อยากจะทานอะไรให้มันดูสวยดูเด็กดู
ใช่
ในวัยแต่เหมาะสมในแต่ละวัยแต่ละฤดูไงก็ถามอาจารย์ได้นะคะโทรเข้ามาเลยค่ะ
ครับ อ่ะถามอาจารย์เลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วปัจจุบันเนี้ยรสชาติหลักๆเนี่ยที่คนส่วนใหญ่มักจะนิยมและรู้จักเนี่ยมันมีกี่รสชาติอะไรยังไงบ้าง
โอ้เดี๋ยวนี้คนไทยเนาะคุณใหม่น้องหลูกินจัดมากๆรสจัดมากๆคนไทยเนี่ยจัดขึ้นเรื่อยๆมันจัดหวานจัดเค็มจัดเผ็ดจัดเปรี้ยวจัด
ครับ อืม
และมีอีกหนึ่งอย่างปากจัด
<laughs> ตายแล้ว นี่กำลังพูดมาเนี่ยแบบว่าตกใจคำสุดท้ายเนี่ย
มัน คือจัดขึ้นเรื่อยๆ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 จนกระทั่งว่าทำลายสุขภาพ โดยเฉพาะรสหวานมันเค็มเนี่ยมันน่ากลัวมากๆเลย
หวานมันเค็ม
หวานมันเค็มเรากินรสจัดมากอ้าวยกตัวอย่างเช่นเวลาหลูไปสั่งส้มตำขอรสแซ่บๆจัดๆ
หวานมัน
ถูกต้อง
อาจารย์ที่พูดทั้งหมดเนี่ยมันคือใหม่เลยล่ะคือใหม่รู้เลยว่าใหม่เป็นคนทานอาหารรสจัดมาก
อ่ะตอนนี้ถามคุณใหม่นิดนึงว่าคำว่ารสจัดแล้วมันทำให้ใหม่อร่อยเนี่ย
ค่ะ ใช่ค่ะ
ในความรู้สึกของใหม่คืออะไรเอา
คืออร่อยไงคะอาจารย์
คืออร่อยอร่อยของบางคนบอกว่าคำว่ารสจัดนั้นบางคนเขาบอกว่ามันแค่เผ็ดกับเปรี้ยวอย่างเดียว
อ่า
แต่บางคนนั้นมัน5รสอยู่ในส้มตำจานเดียวกัน
ใช่ค่ะน้ำลายไหล
เผ็ดเปรี้ยวหวานมันเค็มบึ๊บอยู่ในนั้นเลย
อือฮึมันต้องเข้มข้นอ่ะ
นะฮะ ใช่แล้วที่ร้ายที่สุดเวลาหลูสั่งก๋วยเตี๋ยวมา
ครับ
เล็กไม่งอกไม่ชู
ไม่ใหญ่ไม่เส้นไม่เนื้อ
เอ้ย อ๋อ
ไม่กินแล้ว
เองก็ชามเปล่าไป ตะหลิวล่อนมาประมาณนี้เสร็จแล้วพอหลูสั่งมาปุ๊บก็แทกขวดน้ำปลาลงไปปั๊บ
<laughs> โอ้โห
ใส่พริกป่นถั่วลิสงป่นน้ำส้มสายชู
อืม
บีบมะนาว
แล้วโดยเฉพาะน้ำตาลนะ
น้ำตาล อืม
อืม
3 ช้อนชา 3 ช้อนโต๊ะ
โอ้โห
มาชิมอีกทีหนึ่งมันกลายเป็นก๋วยเตี๋ยวเชื่อม
อ่า
เออบางคนทานเป็นอย่างนั้นจริงๆหมายเจอคนที่ทานอย่างนี้จริง
น่ากลัวมาก คนกินกันดูเดือดแต่วันนี้เราจะไม่พูดหลายรสเราจะพูดรสเดียวคือรสเค็ม
ๆอ้าว เอาแต่ละรสก่อน
เหตุผลเพราะอะไรรู้ไหมคุณใหม่เ
เอาเพราะอะไร
ค่ะ
พราะว่าเมื่อวันที่8ที่ผ่านมาเป็นวันไตโลก
ครับ
ค่ะใช่
อ๋อ
วันที่8มีนาคม
คือส่งสม
เป็นวันสตรีสากลด้วยแล้วก็เป็นวันไตโลกด้วยมันมาเจอกันพอดีแล้วกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รณรงค์เรื่องนี้อย่างจริงจังนี่ทีมข่าวของเราไปด้วยนี่
ฮะ เออ
น้องนักเขียด
นักเขียดน้องนัก
อ๋อ
พา
เขียดอ่ะนักเขียด
ไป
น้องนักเขียด
ไม่ได้ไปเหรอคะน้องนักเขียดไป
พี่แหม่ม produce ผมไปไหมพี่แหม่มไปไหมโปรดิวเซอร์ผมไปไหมฮะ
อุ้ย
อ๋อพี่แหม่มไม่ได้ไปพี่แหม่มไม่ได้ไปน้องเขียดกับน้องตุ้ยนุ้ยอีกคนนึง
อ๋อ
อ่
อ่า
จำชื่อไม่ได้
าไปทำรายการ
นะฮะเขาไปทำรายการแล้วไปเอา
น้องอ้อม
ไปทำข่าว
เรื่องราวมาบอกกับแฟนรายการดร.ทีวีแล้ววันที่8นั้นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขคุณวิทยาบุรณศิริเป็นประธานในการเปิดงาน
ครับ โอ้
ถ้ามันเป็นวันระดับโลกอย่างนี้แสดงว่ามันสำคัญเนาะคุณใหม่เนาะ
ให้ความสำคัญนะ
ใช่ค่ะ
วันเอดโลกก็สำคัญ
ค่ะ
ครับ
วันอะไรโลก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 ทั้งหลาย
อุ้ยวันนี้
วันนี้วันอะไร
เป็นวันนอนหลับโลกใหม่เพิ่งได้ยินจริงๆใหม่เพิ่งได้ยินวันนี้ครั้งแร
อ๋อจริงอะ วันนอนหลับ
ขออีกที
กว่า
โลก
พี่
จะไม่มาแล้ว
วันนี้วันอะไรนะ
เป็นวันนอนหลับของโลก
ผมเนี่ยยังไม่ได้นอนเลยตั้งแต่เมื่อคืน
เฮ้ยงั้นเราเลิกจัดรายการ เอาเลยไหมตอนนี้
ทำอะไรยะ
คุยโทรศัพท์พี่
นั่นไง
เดี๋ยววันนี้ต้องกลับไปนอนหน่อย
<laughs> วันนี้วันนอนหลับโลกค่ะอาจารย์
จริงเหรอฮะคุณใหม่นี่ผมเพิ่งรู้
โอ้เนี่ยวันนี้หนูก็เปิดเข้าไปอินเทอร์เน็ตแบบว่า
แปลว่าอะไรแปลว่า
อยู่ใน
วันนอนหลับ
ส่ง
เขา
โลก
เสริมให้คนนอนหลับ
รณรงค์ World Sleep Day ใช่
World Sleep Day
เวอร์เลยโอ้รู้งี้ไม่มาทำงานซะก็ดีเนาะหลับมันอยู่ที่บ้านเลยเพราะขานรับ
<laughs> นั่นเลยสิอ่ะปิดทีวีปิดทีวีนอนเถอะ
ไอ้แต่ไม่ใช่ขับรถอยู่แล้วหลับเลยนะไอ้วันหลับโลกแล้วหลับเลยต้องกลับบ้าน
ไม่ได้ โอ้ยช่างเขาเถอะเอามาวันที่8มีนาวันไตโลกดีกว่า
เอากันนะ
วันไตโลกมันรุนแรงเนื่องจากว่าน้องหลูคุณใหม่รู้ไหมว่า
ค่ะ
ครับ
คนไทย100 คนที่เจ็บป่วยและตายหรือเสียชีวิตเนี่ยมี 17 คนที่ป่วยเป็นโรคไต
ครับ
ค่ะ
นี่เขาก็เลยถามว่าเอ๊ะทำไมคนเป็นโรคไตกันเยอะเลยระยะหลังเนี่ย
อืม ค่ะ
และเป็นตั้งแต่อายุยังเล็กๆอีกต่างหากเขาบอกเกิดจากพฤติกรรมซะส่วนมาก
อืม พฤติกรรม
คือมันเป็นสาเหตุเหรอคะ
ใช่เป็นสาเหตุใหญ่
อ๋อคุณผู้ชม สาเหตุของโรคไตให้อาจารย์เล่าให้ฟังว่า
ถูกต้อง
อืม
ก็
เกิดจากอะไรคะ
อันดับแรกคือเกิดจากพฤติกรรมการกินที่ไม่ถูกต้องแต่เขาบอกว่าโรคไตบางครั้งมันมาทีหลังโรคอื่น
อืม
บางทีเริ่มด้วยเบาหวานก่อนคุณใหม่
อ๋อเป็นเบาหวานก่อน
โรคไตยังไม่มาพอเบาหวานปุ๊บมันมาแล้วไตความดันโลหิตสูงบางทีเป็นความดันโลหิตสูงก่อนโรคไตตามมา
อ๋อ
โรคทั้งหมดที่ผมกล่าวมานี้เป็นโรคระบบไหลเวียนของเลือดนะฮะที่มันไปยุ่งเกี่ยวกับเลือดที่ถูกปั๊มจากหัวใจไปหล่อเลี้ยงเซลล์ต่างๆแล้วมันทำให้ เซลล์เหล่านั้นไม่ถูกเลือดไปเลี้ยงเพราะเส้นเลือดมันตีบพอหวานปุ๊บเนี่ยเส้นเลือดตีบหรูหราจำได้ไหมที่อาจารย์เคยบอกว่าพอใครอ้วนพอขึ้นมาเมื่อไหร่ปุ๊บเส้นเลือดมันจะตีบลงพอตีบลงปุ๊บเลือดมันเลี้ยงมันน้อยมันก็เลยทำให้เซลล์ตาย
ครับจำได้ครับ อ่า อืม
เลือดไปเลี้ยงไตไม่พอไตก็ตายไตมันก็วายไตมีหน้าที่ขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย
ครับ
มันก็เลยต้องล้างไตกันอันนั้นคือปัญหาเพราะฉะนั้นพอเป็นเบาหวานปุ๊บโรคเบาหวานและคณะก็ตามมาเขาเรียกเบาหวานและคณะ
อืม มาเป็นคณะเดี๋ยวนะอาจารย์ไอ้ช่วงนี้ถ้าเกิดว่าผู้ชมสงสัยเนี่ยโทรศัพท์เข้ามาได้ไหมฮะฝากคำถามได้ไหมฮะ
มันมาเป็นคณะ โอ้ได้เลยครับ
อ่ะถ้างั้นบอกเบอร์สักครั้งหนึ่ง
ค่ะคุณผู้ชมคะ
นะครับ
ดรทีวีออนไลน์ของเรา 024033456 ค่ะ
หวยไม่ได้ออกด้วยงวดนี้4 5 6อ๋อ08นะฮะ
ออกอะไรเนี่ย 08
แสดงว่าเล่นเหมือนกัน
ไม่ได้หนูฟังมาคนเมื่อกี้นี้ก็มาส่งข้าวเขาบอกแม่ป้าไม่ถูกหวย
เขา อ๋อ
หนูก็ถามป้าซื้ออะไรป้าบอกป้าซื้อ80หนูเลยรู้เลยมันออก08ใช่ไหมป้า
บอก <laughs> ป้าไม่ได้กลับ
ป้า
อ่ะวนมา
ต่อ
เอาเข้ามาเรื่องไตต่อ
เรื่องหวยจนได้
และคณะเมื่อกี้ถึงและคณะ
พอแล้วกันนะอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยพอมันก็เกิดขึ้นมาปุ๊บมันก็เลยเกิดปัญหาตอนนี้เนี่ยโรงพยาบาลโดยเฉพาะโรงพยาบาลบางใหญ่ใกล้บ้านเราเนี่ย
ทำไม
ล้นไปด้วยคนป่วยเป็นเบาหวาน
อืม
การล้างไตครั้งหนึ่งเสียเงินมหาศาล30 บาทรักษาได้ทุกโรคสปสช.เกือบจะเจ๊งแล้วตอนนี้เพราะเงินเอามารักษาคนเพราะนั้นเราก็เลยออกมารณรงค์ว่าจะทำอย่างไรที่จะให้อุบัติการณ์การเป็นโรคไตลดลง
อืม
ค่ะ
เราก็เลยมาบอกว่าต้องลดการกินเค็มลงก็เลยมีสโลแกนบอกว่ากินรสจืดยืดชีวิต
อืม
ก็กินเค็มหารสองคนไทยตายไม่วายไตไม่วาย
หาร
ลดเค็ม
อืม
สองซะ
ลงครึ่งหนึ่ง
อ่า
ครึ่งหนึ่ง
คนไทยไตไม่วาย
ครึ่งหนึ่ง
เราจะรู้ได้ยังไงคะเราอาจจะคิดว่าเราเนี่ยไม่ได้ทานเค็มก็ได้อาจารย์เราคิดว่าเราทานปกติ
เห็นไหม รู้ไหมว่าตัวเองกินเค็ม
คือบางทีรสชาติของอาหารเนี่ยมันอาจจะออกเค็มแต่ผมมองว่าผมอร่อยไง
ใช่
มันก็เลยไม่รู้ไงพี่ใหม่
ก็ไม่รู้ว่ามันเค็มใหม่ก็เหมือนกันอาจารย์ก็เหมือนกันไม่รู้ว่าตัวเองกินเค็ม
ค่ะอาจารย์เราไม่รู้อ่ะ
วิธีการที่จะรู้ว่าตัวเองกินเค็มนั้นอ่ะมันมีอยู่เคล็ดลับอยู่ประมาณ 3-4 ข้อเดี๋ยวผมจะบอกอันแรกเลย
อ่ะ
ค่ะ
ต่อไปนี้ใหม่ก็รู้ ตรงกับข้อไหนมากที่สุดตอบอาจารย์มาใช่
โอเค
โอเค
ไม่ใช่แค่นั้นนะ
คุณผู้ชมตอบด้วย
ข้อที่หนึ่งครับ
ท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับ
คุณผู้ชมดูอยู่ตอบด้วยค่ะ
แฟนพันธุ์แท้ผมหลายคนกำลังดูผมอยู่เอาปากกามาติ๊กหรือถ้าไม่มีปากกาฟังว่า7ข้อต่อไปนี้ตัวเองเข้าข่ายอยู่ในข้อใด
อ่า โอเค
7 ข้อเลยเหรอ
แล้ว
มา
ผมจะเตือนนะครับว่าคนไหนที่กินเค็มแล้วไม่รู้ว่าตัวเองกินเค็มคนนั้นอันตรายมากๆ 7ข้อต่อไปนี้ถ้าคุณทำได้ครบ7ข้อแสดงว่าคุณกินเค็มข้อที่1 สั่งก๋วยเตี๋ยวมาปุ๊บไม่ได้ชิมแต่กระแทกขวดน้ำปลาลงไป
อือฮึ หนึ่ง
คือสรุปแล้ว
ไม่ใช่
ปรุงก่อนชิมอ่ะ
อ๋อปรุงก่อน
โอเค
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ชิมไม่
โอเค
คุณใหม่ชิมก่อนปรุง
กากบาทไม่ชิมค่ะ
ผมชิมก่อนแล้วปรุงครับ
ถูกต้อง
โอเค
อย่าโกหกนะ
ไม่โกหกครับ
ไม่โกหกค่ะ
เด็กดีข้อที่2เวลาคุณกินข้าวข้าวคำน้ำปลาคำขาดพริกน้ำปลาไม่ได้เลย หรือเปล่า
ขาดได้ถ้าไม่มี
นานๆทีหนึ่งหรือ
คือ ไม่ค่ะคือถ้าเห็นว่ามันมีพริกน้ำปลาเนี่ย
ก็จะเติม
เติมเพราะใหม่เป็นคนทานพริกแบบที่ใหม่ต้องชิมก่อนอาหารน่ะอาหารไม่ถ้าอาหารมันเค็มแล้วก็กินทานแต่พริก
โอเค ได้รู้ล่ะ
Sometimes
อ๋อโอเคบางเวลาครับท่านผู้ชมครับพอดีเพิ่งกลับมาจากอังกฤษไปกินไข่ปลาคาเวียร์มา
ครับ
ขึ้นเขาคิชกูฏลงมาพูดภาษาอังกฤษเลย
อ๋อ ใช่อ๋อเหรอตอนนั้นฝรั่งเยอะตอนนั้นฝรั่งเยอะข้อที่3อยากจะถามว่า
ค่ะเขาไปทำบุญมาอ๋อ อาจารย์พนมมือเลย
มี บนโต๊ะอาหารบ้านท่านเนี่ยมี ถ้วยน้ำปลาซอสซีอิ๊วน้ำจิ้มวางอยู่ทุกครั้งเลยใช่หรือไม่
อ๋อ ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
ใช่ครับ
ใช่
คือก็วางไว้อยู่แล้ว
ได้1 ข้อแล้ววางไว้
วางไว้เฉย
ข้อที่4ปรุงข้าวกินเองที่บ้านป่ะ
หุงข้าวใช่ไหมฮะหรือทำกับข้าวฮะ
ปรุงกับข้าวทำกับข้าว
ทำกับข้าวใช่ไหมครับ นานๆทีครับ
นานๆที sometime
sometimes
ทำค่ะถ้าอยู่บ้าน
ทำนะ คุณใหม่ถ้าบ้านคุณใหม่ใช้น้ำปลาขวดหนึ่งหมดภายใน1 อาทิตย์
โอ้ไม่หมดค่ะ
เปลืองมากทั้งซอสทั้งน้ำปลาทั้งซีอิ๊วบ้านคุณกินเค็มถ้าคุณใช้เปลืองอันนี้ไม่ใช่
ไม่ ไม่ได้เปลือก
อ่าไม่ใช่
ข้อที่
มาก
ครับ
นานๆทำที
5คุณใหม่ชอบกินปลากระป๋องของกระป๋องผักดอง พวกอะไรดองๆทั้งหลายเป็นประจำบ่อยไหม
อืม ไม่ ไม่บ่อยค่ะ
แสดงว่าคุณใหม่เกือบจะไม่กินเค็มละข้อที่3คุณใหม่ชอบกินน้ำพริกกะปิชอบกินน้ำพริกอะไรประจำหรือเปล่า
น้อยมาก อ๋อเหรอคะ ชอบน้ำพริกกะปิมาก
แล้วก็กินบ่อยเนาะได้1ข้อละคุณใหม่
ชอบมากค่ะ
ชอบกินไข่เค็มไหม
อ๋อไม่ชอบ
เวลากินข้าวต้มยำไข่เค็มยำผักกาดดองยำทอดปลาอินทรี
อ๋อน้อยค่ะน้อยนานๆที
แล้วก็มี เต้าเจี้ยวเต้าหู้ยี้
การหัวเราะแบบเมื่อกี้อีกทีได้ไหมฮะ
อืม ในข้าวต้มใช่ไหมคะไม่มีค่ะ
ลืมละ ใช่คนจีนเป็นโรคไตเพราะเหตุผลนี้เวลากินข้าวต้มเนี่ย
อ๋อทานข้าวต้ม
กับข้าวต้มเห็นไหม
ต้องมี ต้องมีใช่
รู้มันเต็มหมดเลยนะข้อสุดท้าย
อืม
ครับ
เวลาท่านผู้ชมกินผลไม้ชอบจิ้มพริกเกลือใช่หรือเปล่า
อืม
อืมก็ไม่ใช่อีก
ก็ไม่ใช่อีกคุณใหม่ไม่กินเค็มหรูหราเกือบจะเค็ม
ครับ
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้น 7
อืม
แล้วคุณผู้ชมล่ะคะ
ข้อนี้ คุณผู้ชม
แล้วต้องเกินกี่ข้อขึ้นไปคุณผู้ชมถึงจะรู้ว่าเค็มหรือไม่เค็ม
บอกอยู่ในใจ ประมาณ 5 ถึง 7 ข้อขึ้นไป
ห้าข้อขึ้นไปเค็มนะ
แสดงว่าเค็ม ถ้า 4ข้อนี้เริ่มจะมีสัญญาณว่าเค็มแล้ว ถ้า1 ถึง
อืม
2 ข้อโอเคไม่ว่ากันเอาไปเปลี่ยน
คุณผู้ชมจะได้ประเมินตัวเองถูกนะคะ
เดี๋ยวช่วงสุดท้ายเราจะเอาของจริงมาบอกเรามาบอกท่านผู้ชมแล้วเราจะบอกว่าเคล็ดลับการลดการกินเค็มจะลดอย่างไร
ทำได้ด้วย
อืม
ได้ด้วยได้ด้วย
โอเคเยี่ยมเลยนะคะคือถ้าหากว่าตอนนี้เราเกิดเป็นคนที่ชอบทานอาหารเค็มไปแล้วนะคะแต่ว่าเราอยากจะลดแล้วล่ะถ้ามันลดไม่ค่อยได้อะมันชอบอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวอาจารย์มีเคล็ดลับมาบอกคุณผู้ชมด้วย
นะครับ ใช่ ฟังช่วงหน้าเนาะแต่วันนี้
ค่ะ
อาจารย์
มีคำถามแล้วอะ
ผมอยากรู้ว่าถ้าอย่างไอ้ผลไม้ดองนะแล้วก็ผักดองเนี่ยมันเข้าข่ายเค็มไหม
อือหือ
ท่านผู้ชมทางบ้านถามมาว่าผลไม้ดองมาเกี่ยวอะไรกับโรคไตน้ำมันมันต้องเค็ม
เพราะมันเปรี้ยว
ใครบ้างที่ดองผักผลไม้โดยไม่ใช้เกลือ
อืม
ไม่อยู่นะฮะ
ดองด้วยเกลือ
ถ้าจะดองผักผลไม้แล้วไม่ใช้เกลือเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการถนอมอาหารยกเว้นมันมีผักบางชนิดที่เขาใส่น้ำซาวข้าวเข้าไปแล้วก็ดองโดยไม่ใช้เกลือ
อืม
อือฮึ
นะตรงนั้นนะโอเคไม่ว่ากัน
นั่นคือผัก ค่ะ
แต่ผลไม้ดองผักดองอะไรก็แล้วแต่ที่ดองด้วยเกลือนั้นเนี่ยมันคือความเค็มมันคือเกลือ
อื
แต่นี้มันมีอีกอันหนึ่งที่ท่านผู้ชมทางบ้านอาจจะสงสัยว่าพอพูดถึงวันไตโลกพอพูดถึงโรคไตปุ๊บหมอบางคนก็พูด
ม
เรื่องเกลือหมอบางคนก็พูดเรื่องเค็มหมอบางคนก็พูดเรื่องโซเดียม พอพูดถึงโซเดียมปุ๊บทางบ้านงงว่ามันคืออะไร
ค่ะ
แต่อยากจะบอกท่านผู้ชมทางบ้านว่าวันนี้ถ้าเราจะบอกว่าโซเดียมนั้นเนี่ยมันเค็มอย่างมันคืออะไรโซเดียมมันคือองค์ประกอบโซเดียมคลอไรด์คือองค์ประกอบที่อยู่ในเกลือในน้ำปลา
ค่ะ
อืม
เกลือ1ช้อนชามีโซเดียมประมาณ 2,000 มิลลิกรัม
อือฮึ
อืม
2,000 ถึง 2,400 1 ช้อนชานะฮะ
หนึ่งช้อนชาค่ะ ค่ะ
แล้วองค์การอนามัยโลกกระทรวงสาธารณสุขออกมาบอกท่านผู้ชมทางบ้านอย่าลืมนะครับว่าวันหนึ่งต้องกินเกลือไม่เกิน1ช้อนชา
อ๋อ
คุณใหม่ต้องไปตรวจดูตัวเองเลยว่าวันหนึ่งต้องไม่เกิน1 ช้อนชา
ไม่เกินหนึ่งช้อนชา
แล้วถ้าไม่กินนะฮะ
แล้วถ้าวันหนึ่งไม่ถึงก็ดีไปใช่ไหมคะ
ไม่เป็นไร
ไม่ถึงก็สุดยอดเลย
อ๋อโอเค
อ๋อ
แต่มันต้องมีเกลืออยู่ในอาหารอยู่แล้ว
แต่มันต้องมีบ้าง
บางทีเราซดน้ำแกงเราไม่รู้น้ำซุปน้ำอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ แต่ณวันนี้คนไทยกินเกลือเฉลี่ยแล้วประมาณ 3-4 ช้อนชา
โอ้นี่น่ากลัว
โอ้ย
ซึ่งสูงกว่าปกติประมาณ 3-4 เท่า
คือพอเราพูดว่าเราไม่ควรจะทานเกลือวันละวันหนึ่งไม่ควรจะเกินหนึ่งช้อนชาโอ้เราคิดว่าเราไม่เกินอีกแล้วเพราะว่าใครจะนั่งตักเกลือมาใส่ปากหนึ่งช้อนชา
1ช้อนชา แต่
ลืมไปว่าทั้งวันเนี่ยกินอาหารไปสามมื้อนะไม่รู้กี่ช้อน
ใช่แล้ว อย่างที่บอก7 ข้อนั้นเนี่ย
อ
ที่คุณกินเกลือเข้าไปืแล้ว
ม เข้าออก
นะ แล้วตอนนี้ฉันบอกว่าฉันไม่ได้กินเกลือฉันกินน้ำปลา
ค่ะเหมือนกัน
น้ำปลา3ช้อนชาเท่ากับเกลือ1ช้อน
โอ้โห
โอ้โหใส่เข้าไปแล้วก๋วยเตี๋ยวชามเดียว
น้ำปลา3 ช้อนชา เท่ากับเกลือ1ช้อนเพราะฉะนั้นวันหนึ่งเราอย่ากินเกลือเกิน1ช้อนชาอย่ากินน้ำปลาเกิน 3 ช้อนชา
เกินสามช้อนชาช้อนชานะคะ
บางคนกินน้ำปลา6ช้อนชาแล้วเกลืออีก3ช้อนชาไปกันใหญ่ นะฮะ
<laughs> น้ำส้มก็ใส่น้ำเกลือเอ้ยใส่เกลือโน่นนี่นั่นเยอะแยะหมด
อาจารย์เดี๋ยวก่อน ไอ้คำว่าเกลือหนึ่งช้อนชาสองช้อนชาแล้วถ้าเป็นอาหารที่มันมีรสเค็ม
ก็นั่นไง
ปริมาณของมันก็ควรไม่เกินหนึ่งช้อนชาหรือเปล่าครับ
คืออย่าเพิ่งเป็นโรคประสาทตายพอดีเลยว่าฉันกินผักดองต้องมาคลี่ออกว่ามันมีเกลือกี่ช้อนชาเป็นโรคประสาทไม่แนะนำอย่างนั้นครับท่านผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะเห็นคำถามที่หลูถามเมื่อสักครู่เนี่ย
โอเค
อ่า
เราจะมีตัวอย่างอาหารมาให้ดูเลยหลู
เออเหรอคะ
ครับ
ว่าอาหารจานนี้มันมีเกลือประมาณสักเท่าไหร่
งั้น
แล้วท่านผู้ชมก็ไปกล่าวเองอย่าไปตวงนะครับอย่าเป็นโรคประสาท
ได้ค่ะ โอเคงั้นช่วงนี้ไปลองคำนวณดูนะคะว่าคุณผู้ชมใช้ชีวิตกันอย่างไรทานเกลือทานเค็มกันมากน้อยแค่ไหนในช่วงหน้าเดี๋ยวอาจารย์จะมีเคล็ดลับและมีวิธีในการที่จะรับประทานอาหารอย่างไรเพื่อไม่ให้เราเป็นโรคไตมาฝากคุณผู้ชมด้วย
ครับช่วงนี้พักสักครู่ครับ
นะคะ ค่ะ